สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ฉันไม่เคยลืมแฮร์ริงตันพร้อมกลับไปเป็นพนักงานทำความสะอาดแม้ได้เหรียญโอลิมปิก หลังจากที่เอาชนะสุดาพรศรีสอนดีกำปั้นสาวทีมชาติไทยไปแบบหืดจับ สามต่อสอง เสียงตีตัวผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศมวยสากลสมัครเล่นหญิงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ได้สำเร็จสำหรับแคลลี่แอนนาริงตันนักชกทีมชาติไอร์แลนด์ แต่บทบาทนอกสังเวียนน้อยคนจะรู้ว่าหญิงแกร่งวัย สามสิบเอ็ด ปีผู้นี้ไม่เคยลืมงานเล็กๆที่ช่วยสร้างตัวเธอจนมีวันนี้นั่นคือการเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงพยาบาลเซนต์วินเซนต์ในกรุงดับลินแผ่นดินเกิดของเธอ ในช่วงที่ผ่านมาช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า และโอลิมปิกต้องถูกเลื่อนออกไปเธอต้องขาดรายได้จากการลงแข่งขันเธอจึงตัดสินใจมารับงานเสริมเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ ฉันเป็นมากกว่านักมวยคนหนึ่งฉันคือผู้ให้ฉันมีครอบครัวที่ดีและมีงานที่ดีด้วยสิ่งที่ฉันจะบอกคือทุกคนจะต้องมีชีวิตนอกเหนือจากมวยเพราะชีวิตมีอะไรที่มากกว่ากีฬาอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการกีฬาคุณต้องมีแผนสำรองและงานของฉันนี่แหละคือสิ่งที่จะรองรับ ฉันทำงานที่นั่นทุกๆสัปดาห์ที่สองของเดือนดังนั้นการแบ่งเวลาจึงเป็นเรื่องใหญ่ฉันคิดเสมอว่าถ้าคุณทำงานที่คุณรักคุณจะรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่ได้ทำงานนอกจากนี้แคลลี่เป็นนักกีฬาที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องและเป็นส่วนสำคัญในการระดมทุนให้ศูนย์ป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศของไอร์แลนด์และเป็นทูตในโครงการ เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไอร์แลนด์บรรลุเป้าหมายทางด้านกีฬาอีกด้วยสำหรับแคลลี่แอนแฮร์ริงตันจะเข้าไปชิงเหรียญทองกับ เบียทริสเฟเรราสาวบราซิลที่ชนะมิราพอตโกเนนจากฟินแลนด์ ห้าต่อศูนย์ ต่อไป หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ